ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาดูนาข้าวของประเทศเกาหลีใต้นะครับเพื่อนๆ เกาหลีใต้ก็จะมีพื้นที่ภูเขาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนทุ่งนาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามพื้นที่ราบลุ่ม ใกล้แม่น้ำใหญ่ๆ หรือว่าตามหุบเขานะครับ ซึ่งก็จะมีแหล่งน้ำเพียงพอสำหรับการปลูกข้าว ประเทศเกาหลีก็จะมีพื้นที่นาข้าวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศนะครับ และผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ พื้นที่นาของเกาหลีเนี่ยครับ เขาจะมีการปรับพื้นที่นะครับ ดูพื้นที่นาแต่ละแปลงนี้จะเป็นพื้นที่ระดับเดียวกันเลยครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นริมแม่น้ำตามริมเขาหุบเขานะครับ จะมีพื้นที่เสมอกันทั่วทั้งแปลงเลยครับเพื่อนๆ ส่วนการจัดการน้ำบ้านเขานะครับเพื่อนๆ กรมชลประทานบ้านเขาก็จะมีการจัดการน้ำที่ดีนะครับ ก็จะมีประตูน้ำนะครับ ประตูเปิดปิดน้ำจากแม่น้ำใหญ่หรือว่าคลองนะครับ ส่งเข้าคลองเล็กๆนะครับ ซึ่งคลองเล็กๆเนี่ยเขาก็จะมีทั่วพื้นที่นาของเกาหลีนะครับ จะมีถนนตามแปลงข้าวนะครับ แล้วก็คลองส่งน้ำนะครับ เข้าไปทั่วถึงเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนลักษณะเด่นของข้าวเกาหลีนะครับ พันธุ์ข้าวเกาหลีส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวเมล็ดสั้นนะครับ คล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่น ซึ่งมีลักษณะเหนียวนุ่มนะครับ แต่ว่าก็จะมีแป้งมากกว่าข้าวญี่ปุ่นเล็กน้อยนะครับ เป็นข้าวที่เหมาะสำหรับอาหารเกาหลี ที่จะใช้ตะเกียบคีบทานนะครับ เป็นหลัก ส่วนผลผลิตต่อไร่นะครับ การทำนาที่เกาหลีก็จะมีผลผลิตต่อไร่สูงมากเลยนะครับ บางทีสูงถึงไร่ละสองตันก็มีครับเพื่อนๆ หลังจากบ้านเขามีการจัดการน้ำนะครับ ปุ๋ย แล้วก็การป้องกันโรคแมลงที่ดีนะครับ การทำนาของเกาหลีก็จะเน้นการใช้เครื่องจักรเป็นหลักนะครับเพื่อนๆ การเพาะข้าวกล้าก็จะเพาะในกระบะนะครับ เพาะกล้าในโรงเรือนหรือพื้นที่ควบคุมนะครับ ก็จะได้ต้นกล้าที่แข็งแรงสม่ำเสมอนะครับ สำหรับการปักดำนานะครับ เขาก็จะใช้เครื่องจักรเป็นหลักเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็จะใช้รถดำนาเป็นหลักนะครับ เพื่อความรวดเร็วเป็นระเบียบ แล้วก็ควบคุมระยะห่างและจำนวนต้นต่อต่อไร่ต่อหลุมนะครับ ได้อย่างแม่นยำนะครับ ส่วนการจัดการหลังเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ข้าวเปลือกจะถูกนำไปอบแห้งนะครับ ถูกนำไปเข้าเครื่องอบแล้วก็เครื่องสีเป็นข้าวสารนะครับ จัดเก็บเพื่อรักษาคุณภาพนะครับ ข้าวที่บ้านเขาก็จะไม่ตากที่ลานเหมือนบ้านเรานะเพื่อนๆ ไม่ค่อยนิยมตากที่ลาน ส่วนมากจะเข้าเครื่องอบแห้งกันหมดเลยนะครับ การทำนาที่เกาหลีใต้ก็จะทำปีละครั้งนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากสภาพอากาศ หนาวมากนะครับในช่วงฤดูหนาว ในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาเนี่ยก็จะเป็นช่วง ทำการไถนะครับ เตรียมดิน หรือว่าปล่อยน้ำเข้านะครับ เพื่อปรับสภาพดินรอปักดำนะครับ ส่วนช่วงมิถุนาถึงต้นสิงหาเนี่ยก็จะเป็น ช่วงดำนานะครับเพื่อนๆ ส่วนช่วงปลายเดือนกันยาถึง ต้นเดือนตุลานะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ ทุ่งข้าวจะมีสีเหลืองสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ